สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาทำลาวพัฒนาล่างให้นะคะ งวดที่แล้วหลุดนะคะ แอด จับให้8ชุดก็ไม่เข้านะคะ มันหลุดไปเยอะนะคะ มันออก84เนาะ แล้วมันก็เกินโควต้าด้วยนะคะ มัน16งวดแล้ว แอดก็จะขอโละนะคะ2ชุดนี้เนาะ แล้วก็ไปดูชุดใหม่2ชุด แล้วก็ ชุดเก่า1ชุดนะคะอ่ะก่อนจะมาดูชุดเก่านะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ เอามาดู ของงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วสูตรเก่าเหลือสูตรเดียวเนาะสูตรนี้เนาะก็หลุดนะคะ ออก84นะคะ แอดไปกะตัวเลขผิดเนาะ90 91 92 93แล้วก็00 01 10 20นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะหลุดกระจายเลยค่ะงวดนี้ เอามาดู มาดูใหม่นะคะจับคู่ใหม่นะของงวดที่9นะคะงวดที่จะถึงนี้วันที่11นะคะ11ตุลาเนาะ ก็จะได้ พัน หลักแสนบวกกับหลักร้อยนะคะก็หลักสิบนะคะ6บวก4ก็ได้0 0 1 2 3อันนี้นับเรียงตัวเลยนะคะ แล้วก็หลักหน่วยก็เอาหลักพันคูณด้วย2ก็8 2 16ก็6 7 8ก็จะได้06 07 08 09 16 17 18 19 26 27 28 29 36 37 38 39นะคะ เอามาดูสูตรใหม่นะคะ เห็นไหมคะสูตรใหม่ สูตรนี้ใช้หลักพันบวก9คงที่ก็ได้4บวก9ได้13ลบ1เป็น2บวก1เป็น4บวก1เป็น5นะคะส่วนหลักหน่วยก็ใช้หลักแสนกับหลักหมื่นบวกกัน อันนี้แอดบวกผิดนะคะ มันก็จะได้6 7 8 9นะคะ อ๋อตอนแรกแอดจะเอาเป็นคูณ ก็จะเข้าที่28นะคะเข้าตัวนี้เนาะ ก็จะได้28นะคะ เข้าเนาะ อันนี้เป็นงวดแรกนะคะ มาดูงวดที่2นะคะ ก็ใช้หลักพันกับ2บวก9ได้11นะคะ ลบ1เป็น0บวก1เป็น2บวก1เป็น3ส่วนหลักหน่วยก็0บวก3ก็ได้3 4 5 6ออก04นะคะ เข้างวดที่2เนาะ มาดูงวดที่3นะคะ งวดที่3ก็คือ0บวก9ได้9ลบ1เป็น8บวก1เป็น0บวก1เป็น1ส่วนหลักหน่วยก็5บวก9ได้4 5 6ออก96นะคะ เข้าทั้งหลัก10หลักหน่วย มาดูงวดที่4นะคะ งวดที่4ก็ใช้9บวก9ได้8ลบ1เป็น7บวก1เป็น9บวก1เป็น0ส่วนหลักหน่วยนะคะ9บวก9ก็ได้8 9 0 1ออก00นะคะ ถูกเป็นงวดที่4เนาะ งวดนี้หลุดนะคะ งวดที่5หลุด ออก84แอดขอข้ามมางวดที่6เลยนะคะ สูตรนี้ใช้8หลักพันนะคะ บวก9ก็ได้17ลบ1เป็น6บวก1เป็น8บวกอีก1เป็น9นะคะ ส่วนหลักหน่วยก็2 6บวก6ได้2 3 4 5ก็จะได้6 2 6 3 6 4 6 5นะคะ แล้วก็7 2 7 3 7 4 7 5 8 2 8 3 8 4 8 5 9 2 9 3 9 4 9 5อ่ะเดี๋ยวมาดูสูตรที่3นะคะ สูตรที่3นะคะ อันนี้ก็เดินมาแล้ว5งวดนะคะ หลุดงวดหนึ่งเหมือนกัน หลุดงวดที่ออก00นะคะ สูตรนี้ใช้หลักพัน หลักแสนบวกกับหลักพันนะคะ หลักแสนบวกกับหลักพันลบ1ก็จะเป็น 1บวกอีก1เป็น2บวกอีก1เป็น3บวกอีก1เป็น4นะคะ4บวก8ได้12นะคะก็ออก28เนาะหลักหน่วยก็คือใช้หลักแสนบวกกับหลักหน่วยแล้วก็บวก2คงที่นะคะ4บวก1ได้5 5บวก2เป็น7 7 8 9 0นะคะออก28เนาะ มาดูงวดนี้นะคะงวดนี้ใช้หลักแสนบวกกับหลักพันหลักร้อยนะคะ0บวก8ก็ได้8ลบ1เป็น7บวกอีก1เป็น9นะคะบวกอีก1เป็น0ส่วนหลักหน่วยก็ใช้0บวก1แล้วก็บวก2ก็3 4 5 6ออก04นะคะ มาดูงวดที่3นะคะงวดที่3แสนบวกร้อยแสนบวกร้อยได้9นะคะ9 9ลบ1เป็น8บวกอีก1เป็น0บวกอีก1เป็น1 8 9 0 1ส่วนหลักหน่วยก็ใช้5บวก9ได้14บวกอีก2เป็น16 6 7 8 9ออก96นะคะ งวดที่4ผิดนะคะแอดขอข้ามเนาะมาเป็นงวดที่5นะคะ ใช้9หลักแสนบวกกับหลักร้อยก็คือเลข0นะคะได้9ลบ1เป็น8บวก1เป็น0บวกอีก1เป็น1นะคะส่วนหลักหน่วยก็9บวก0ได้0ได้9นะคะบวกอีก2ก็เป็น11 1 2 3 4ออก84นะคะ มาดูงวดที่จะถึงนี้นะคะ6บวก4ได้0ลบ1เป็น9บวกอีก1เป็น1บวกอีก1เป็น2นะคะ ส่วนหลักหน่วยก็ใช้6บวก5ได้11บวกอีก2ก็เป็น3 4 5 6นะคะ ก็จะได้ 93 94 95 96 03 04 05 06 13 14 15 16 23 24 25 26 สูตรนี้หลักหน่วยล่าง สูตรนี้เด่นที่เลข3นะคะ หลักหน่วยมันเด่นที่เลข2กับเลข3ถ้ามันชนมันก็คือชนที่93เนี่ยค่ะ เพราะหลัก10มันได้9012หลัก10อันนี้มันตรงแต่หลักหน่วยมันไม่ได้ตรงมันได้แค่93อันนี้ได้92หลักหน่วยมันได้123เดี๋ยวแอดขอดูก่อนนะคะ อันนี้3 3 9มันน่าจะเป็นชุดนี้นะคะแอดว่านะ92 93แล้วก็03 13 23นะคะเพราะมันเด่นเลข3เห็นไหมคะ ถ้าสูตรนี้มันจะได้92 93มันน่าจะมาตรงนะคะไม่น่ากลับถ้ามันหลุดก็คือหลุดเลยนะ ไม่น่าจะกลับนะคะ อันนี้23 2 2 9 3 9 9หลักหน่วยไม่ชนนะคะแต่ชนที่หลัก10น่าจะเป็น92 93มากกว่าแอดว่า ส่วนตัวอื่นก็ไม่น่าจะ อ่ะ แอดเน้นชุดนี้ดีกว่านะคะ 93 03 13 แล้วก็ 23 แล้วก็ ตรงนี้เป็น 92 อีกชุดหนึ่งนะคะ แถม 92 เนาะเน้นแค่ 5 ชุดนะคะ แอดว่าน่าจะมาตรงนะคะ ไม่น่าจะกลับนะคะชุดนี้ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ เดี๋ยวจะย่อให้นิดนึงนะคะ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ